But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my
สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ครับจะมารีวิวรถที่เปิดตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับของประเทศไทยกับแบรนด์ที่ชื่อว่า Aprilia ครับงงไหมครับ Aprilia ครับทำตลาดมาในประเทศไทยมานานแล้ว แต่ว่าวันนี้ครับมีรถใน segment ใหม่ที่ต้องบอกว่าคนทั่วๆไปสามารถที่จะใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างแน่นอนนะครับกับ Aprilia SR GT สองร้อย และ Aprilia SR GT สองร้อย Sport ครับซึ่งในขณะนี้ผมอยู่ที่บริเวณ Impact Speed Park นะครับเพื่อที่จะทำการทดสอบรถกัน และก็ต้องบอกว่าวันนี้มีมาครบทุก gen เลยทุกแบบเลยนะครับว่ารถเป็นอย่างไรมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง พร้อมกับมีบรรดาสื่อมวลชนมาร่วมทำข่าวกันด้วยบรรยากาศวันนี้จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I
เริ่มต้นก่อนนะครับกับบรรยากาศการเปิดตัวครับด้านหน้าก็จะมีรถที่ต้องบอกว่าเป็นตัวจริงนะครับของการโชว์เริ่มจาก สาม คันนี้เลยครับก็ต้องบอกว่าเป็นตัวท็อปนะครับสำหรับ Aprilia SR GT สองร้อย Sport ซึ่งมีมาให้เราทั้งหมดในการสามสีมีในเรื่องของจุดเด่นแตกต่างกันไปครับแน่นอน สาม สีนี้ก็คือ สาม สีที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง Aprilia เขาก็คือสีบรอนซ์สีเหลืองแล้วก็สีแดงนะครับยังมีในตัวที่เป็นตัวธรรมดาอีกนะครับเดี๋ยวอยู่ตรงนู้นครับไปดูกันต่อเลยครับ
Play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like
จากตัวที่เป็นตัวสปอร์ตนะครับเรามาดูกันต่อครับกับ Aprilia SR GT สองร้อย ตัว Standard นะครับซึ่งมีมาให้เราเลือกซื้อกัน สอง สี ก็คือสีที่เป็นสีเทานะครับกับสีดำนะครับแน่นอนครับในเรื่องของความแตกต่างมันมีอย่างแน่นอนรวมถึงราคาด้วยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างไปชมกันต่อเลยครับ
Struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm.
และตอนนี้ครับก็มาถึงช่วงเวลาที่ทำการขับขี่นะครับเป็นการวิ่งดูลายที่สนามของ Impact Speed Park นะครับกับการใช้เจ้า Aprilia นะฮะซึ่งต้องบอกว่า Aprilia SR GT นั้นออกแบบมาให้ขี่ในเมืองก็ได้ หรือว่าจะขี่ในเรื่องของการลุยก็ได้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวขี่ดูก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาสรุปว่าการขับขี่วันนี้เนี่ยรถคันนี้เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับผม
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it.
Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.
I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation.
เรียบร้อยครับสำหรับการทดสอบนะครับในรอบแรกของเรานะครับกับเจ้า Aprilia SR GT สองร้อย ครับวันนี้ขี่ได้เป็นตัวท็อปเลยก็คือตัวสปอร์ตนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเป็นรถที่เซอร์ไพรส์มากเลยนะครับขี่สนุกมากในเรื่องของการใช้ลายทั้งหมดเนี่ยมันไปได้หมดเลยจะเป็นลายแคบลายกว้างไปได้หมดอัตราเร่งก็มาดีนะครับเมื่อกี้นี้ขี่ทางตรงสั้นๆเนี่ยแปดสิบก็มาแล้วที่ชอบเลยจริงๆคือในเรื่องของ feeling การขี่ครับท่านั่งเนี่ยเป็นมิตรกับคนไทยมากนะครับแล้วก็ช่วงล่างถือว่าโอเคเลยถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงล่างที่มาเดิมๆจากทางโรงงานมาแล้วเนี่ยก็ถือว่าขี่แล้วไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการชกมวยหรือว่าการกระดิกกระดิ่งอะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของบางจุดที่มีในเรื่องของสิ่งกีดขวางพวกลูกระนาดเนี่ยมันไปได้หมดมันลงมาแล้วมันไม่ได้มีเสียงแบบปัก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 ด้วยนะครับถือว่าโอเคเลยเดี๋ยวเอาไปว่าผมจะมีทดสอบอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวไปดูกันต่อแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างครับ ระหว่างนี้นะครับเรามาเดินสัมภาษณ์ในเรื่องของผู้ที่ขับขี่กันแล้วนะครับโดยบรรดานิตยสารแมกกาซีนชั้นนำของเมืองไทยกันนี่เดินมาเลยดีกว่านี่นี่นี่คนนี้เลยคนนี้ขี่แล้วแน่นอน
อะไรครับ
ง่ายๆเลยขี่แล้วเป็นไงมั่ง
ครับพี่
เออ
ก็เป็นสมชื่อครับ Aprilia ค่อนข้างอารมณ์ได้อารมณ์เหมือนติดอารมณ์รถสปอร์ตของ
อือฮึ
Aprilia มานิดหนึ่งช่วงล่างเขาจะแน่นๆหน่อย
อืม ใช่
อ่ากำลังเครื่องนะโอเคเลย
อืม
พอเวลาอยู่ในโค้งนะครับแล้วเติมคันเร่งปลื้ดเนี่ยมันก็ตามมือนิดนึง
อืม อืม
ฮะแล้วก็ขี่สนุกครับเป็นรถที่ขี่สนุก
อือฮึ
ช่วงล่างดีมาก
อืม
ครับผมระบบเบรกก็เชื่อถือได้
โอเค
แล้วก็โดยเฉพาะรูปร่างหน้าตากับ
รอ
แบรนด์ Aprilia นะฮะไม่ต้องห่วงเลย
ใช่ ตามนั้น
แน่นอน
ขอบคุณมากครับผมครับอ่ะอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
ครับผม
อาครับ
เป็นไงบ้างครับขี่ Aprilia SR จี
อ่า
ที
ถามว่าชอบไหมเหรอผมผมชอบนะเพราะว่าแบบเฮ้ยเวลาขี่อะคือหลายคนอาจจะเห็นว่าเฮ้ยรถรถมันเหมือนมันดูสูงเนาะแต่พอขี่จริงอะผมรู้สึกว่าเฮ้ย
อ่า อืม
balance มันดีว่ะ
ใช่
เวลาเลี้ยวหน้ามันคมนะ
ใช่
หน้ามันคมแล้วหน้ามันอยู่
เออ
นะครับ
มันไม่แถ
ใช่ๆมันไม่แถมันไม่บานมันมันเป็นรถที่คุม
อืม
balance ง่ายมากและและอย่างที่อ่าเมื่อกี้พี่หว่องเป็นคนพูดว่าแบบเวลาเดินคันเร่งอะคือเดินคันเร่งมันคันเร่งมันไม่ได้แบบ ไม่ได้มีการรอรอบ
อ่ามันไปเลย
เออ ใช่แล้วมันไม่ได้มีอ่ะอย่างออโต้ทั่วไปเวลาเราขี่เราจะรู้สึกว่าเอ้ยมันมันต้องรอคลัตช์คลัตช์จับนิดนึงอันนี้ไม่ต้องอันนี้มันเดินออกเนียนๆได้เลย
อืม อืม
ใช่นี่คือคือสิ่งที่ผมชอบมากแล้วก็แน่นอนหน้าตาผมมองว่า
มันคือหล่อเลยอ่ะ
ใครเห็นก็ ใช่อิตาลีอ่ะนะครับอิตาลีดีไซน์อ่ะคือ Aprilia มันมีหน้าตาที่แบบ
เออ ถูกต้อง
ค่อนข้างจะใช่โดดเด่นอยู่แล้วรับรองว่าไปจอดไฟแดงคนมองแน่นอน
เฉพาะตัว ถูกต้อง
รถอะไรวะอะไรแบบเนี้ยใช่
ครับผม โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ
เอาเรามาสัมภาษณ์กันต่อดีกว่าเอาแบบว่ายังไม่ถอดหมวกเลยดีกว่าฟาสไบค์ฟาสไบค์พี่เบิร์ดของเรา
พี่เบิร์ดแซงไปไงเมื่อกี้
นี่นี่ก็เก่งโมโตโมชั่นพี่เบิร์ดสวัสดีครับก่อนก่อนไปเป็นไงขี่มันไหม
อ่าพี่วัด อ่าอันนี้ครับนี่ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ก็ Aprilia ก็ถือได้ว่าเปิดเปิดมุมมองใหม่ของเราในในในแบบสกูตเตอร์
อ่าอ่า อ่า
มันขี่ดีมาก โครงสร้างของมันดีแล้วก็ที่สำคัญคืออ่าการดีไซน์อ่ะมันมัน aerodynamic มาก
อืม
อ่าจอห์นดูดิ
ผมเห็นพี่เบิร์ดขี่ผิวมากเลยอะ
ข้างหน้า อ่าคือมันมันจริง ๆ แล้วจะบอกว่าเป็น sport touring มันก็ใช่อยู่
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราคิดว่ามันมันคือสปอร์ตเลยจริง ๆ ถ้าเราอ่ามองดูรุ่นพี่เขาอย่างเช่น
ครับ
Tuono หรือหรือ
อ่า
อาร์ เอส อะไรพวกนี้นะ
ครับผม
ข้างหน้าเนี่ยมันจะเหมือนกันเลย
อืม
นะนั่น
ถูกต้อง
เออ
อ่ะไปไปไปพักก่อนรู้สึก
ก็ถือได้ว่าดี เออ
หมดแรงแล้วพี่เบิร์ดผมขอบคุณมากพี่เบิร์ดขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
นี่นี่นี่คนนี้ดีกว่าคนนี้สวัสดีครับเก่งครับ
ดีครับ ครับ เดี๋ยวขอถอดหมวกก่อนครับเดี๋ยวไม่ดัง
ครับผมเดี๋ยวไม่หล่อโอ้โหเก่งโมโตโมชั่นนะครับเข้าไปจะเจอแต่
ครับ
เอ วี เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างขี่รถใหญ่ๆมามาขี่รถเล็กๆอย่างนี้
ครับผม ขี่สนุกดีครับ
อืม
ด้วยสภาพสนามทดสอบเป็นสนามโกคาร์ทเลี้ยวไปเลี้ยวมาความคล่องตัวให้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับช่วงล่างก็โอเคนะครับ
อือฮึ อือฮึ
ขี่ คล่องนะครับเลี้ยวง่ายดียางที่ให้มาเป็นแบบกึ่งลุยก็ในทางเรียบๆนี้ก็ก็เกาะดีนะเมื่อกี้ตีนะไม่ลื่นนะเกาะดีนะเบรก
อืม ไม่ลื่นนะ อืม
เอ บี เอส หน้าอย่างเดียวก็ใช้ได้นะครับคือผมไม่ได้กดหนักขนาด
อ่าฮะ
เอ บี เอส หน้าทำงานด้วย
ครับผม
เบรกหลังเนี่ยก็ลองกดบีบให้มันสไลด์ดูมันก็ล็อกเลยนะคือมันมันอยู่อ่ะพูดง่ายๆมันอยู่กับขนาดรถเนี่ยใช้ได้เลย
อ่า อ่า แต่งองค์ทรงเครื่องได้
อ่าได้
อัตราเร่งล่ะอัตราเร่ง
อัตราเร่งดีอยู่นะปื๊ดปื๊ดเท่านั้นที่ตัวผมหนักตั้งแปดสิบกว่ารวมของเนี่ย
อ่า ครับผม
รวมๆแปดสิบห้าแปดสิบหกเนี่ย
อืม
เร่งออกไปปื๊ดเต่าจากโค้งเนี่ยปื๊ดดีเลยใช้ได้เลย
อืม โอเคขอบคุณครับเก่ง
นะครับถือว่าดีเลยครับได้ครับขอบคุณมากครับพี่จอน
ว่างๆเดี๋ยวเรา ว่างๆเราไปขี่เล่นกันดีกว่า
โอ้ได้เลยครับพี่จอนขอบยินดีมากเลยครับพี่ขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ อ่ะสัมภาษณ์กันไประดับหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปต่อดีกว่าว่าวันนี้นะครับงานของ Aprilia SRGT สองร้อย จะเป็นอย่างไรไปชมกันต่อเลยครับ
Built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff.
ในระหว่างนี้นะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้า Aprilia SRGT สองร้อย โดยเฉพาะตรงนี้นะครับเป็นรุ่นสปอร์ตนั้นจะเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับในเรื่องของรายละเอียดต่างๆเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มต้นครับก็คือในเรื่องของตัวชุดไฟหน้านะครับด้านหน้าทั้งหมดเนี่ยก็จะมีการออกแบบมาให้มีทั้งหมดด้วยกันสามดวงสามตานะครับเพราะว่ามันคือในเรื่องของหน้าตาเอกลักษณ์ของ Aprilia ซึ่งมีมาตั้งแต่ตัวของ Super Sport แล้วนะครับซึ่งแน่นอนครับเราเรียกว่าเป็นเทพเจ้าสามตานะครับตามตำนานของเขาเลยก็ว่าได้นะครับแน่นอนครับว่ารถคันนี้เนี่ยรูปทรงของเขาเนี่ยมันบอกได้เลยว่าคุณกำลังขี่ Aprilia อยู่นะครับรวมถึงตัวที่ให้มาต่างๆนานาเลยอย่างเช่นตัวของชิวหน้านะครับชิวหน้าก็ถือว่าให้มาค่อนข้างจะหนามากกันลมได้ดีมากนะครับตัวของไฟเมื่อกี้นี้ขี่มาก็สว่างดีนะครับแล้วก็ในเรื่องของท่านั่งนะครับรถคันนี้จัดได้ว่าเป็นท่านั่งที่ให้ความรู้สึกดีสบายนะครับขี่ง่ายรวมถึงความสูงของรถเนี่ยถือว่าสูงเลยคุณสามารถที่จะเอาไปลุยในระดับหนึ่งได้โดยเฉพาะทางของเมืองไทยนะครับเพราะเนื่องจากว่ามันยกมาค่อนข้างสูงนะครับ ทีเนี้ยในเรื่องที่เราอยากจะให้เห็นว่าเฮ้ยเขามีในเรื่องของตัวหน้าจอตามสไตล์ของ Aprilia เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับเริ่มต้นก็คือว่ารถคันนี้เนี่ยนะครับเป็นรถที่ให้หน้าจอมานะครับนี่ให้กุญแจก่อนกุญแจก็จะเขียนคำว่า Aprilia มานะครับ แล้วก็มีกุญแจสำรองด้วยเมื่อเราเสียบเข้าไปปั๊บเนี่ยนะครับตัวของหน้าตาเนี่ยมีความเป็นรถสปอร์ตครับเพราะว่าเป็นหน้าจอดิจิตอลที่ให้ในเรื่องของความเร็วมารวมถึงมีวัดรอบมาในตัวด้วยมีในเรื่องของการกดโหมดดูได้ว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยนะครับมีน้ำมันเหลือเท่าไหร่ตัวของวัดโวลต์นะครับว่าขึ้นมาเท่าไหร่กี่โวลต์แล้วมีค่าเฉลี่ยของน้ำมันที่ทำการวิ่งมีทริปนะครับมีตัวการบอกความร้อนด้วยอุณหภูมิความร้อนเท่าไหร่นะครับซึ่งก็ถือว่าครบถ้วนทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้สามารถที่จะเล่นได้รวมถึงที่ด้านขวามือเนี่ยประกับข้างขวามือจะมีปุ่มที่เป็นปุ่มของการกดเชื่อมต่อกับมือถือซึ่งตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่า Aprilia SRGT200 เนี่ยใส่มาให้หรือเปล่านะครับแต่โดยรวมแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยด้านหน้าเนี่ยก็ถือว่าหล่อแล้วนะครับสิ่งที่ผมชอบอีกก็คือการคิดถึงคนที่มีปัญหาเช่นกรณีที่แบตเตอรี่หมด คุณสามารถที่จะทำการเปิดนะครับโดยการบิดตรงนี้อ่ะบิดบิดเปิดถังน้ำมันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ากุญแจของคุณนั้นมีอยู่แต่ว่าแบตเตอรี่หมด เปิดเบาะไม่ได้เพราะว่าการกดเปิดเบาะนั้นจะเป็นลักษณะการใช้กลไกไฟฟ้าคุณสามารถที่จะดึงแบบแมนนวลได้เลยดึงปั๊บ เบาะก็เปิดออกทันทีนะครับ ซึ่งก็ถือว่าให้มาโอเคเลยสำหรับคนที่อาจจะขี่กระทั่งแบบว่าลืมไม่สามารถที่จะไปไหนได้เพราะว่าแบตเตอรี่หมดนะครับ สิ่งที่ให้มาก็เป็นคู่มือที่มาแบบเป็น Aprilia เลยนะครับมีตัวล็อกโช้คขันโช้คมีตัวดึงฟิวส์นะครับประมาณนี้เล่มหนามากนะครับ U-Box ถือว่าใหญ่ครับสามารถจะใส่ของได้เยอะมากแต่ดูจากทรงแล้วใส่หมวกได้ประมาณครึ่งใบนะครับมีตัวของการเติมน้ำหล่อเย็นที่บริเวณใน U-Box นะครับ แล้วก็ ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของช่วงล่างนะครับ ให้โช้คมาค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็คือจะให้มาในเรื่องของระบบเบรกเป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ซึ่งถือว่าใช้งานได้โช้คอัพหน้าเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าคิดไปคิดมาดูแล้วธรรมดาใช่ไหมครับ แต่จริงๆไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่ามีการสลักคำว่าโชว่าเอาไว้ที่บริเวณของโช้คเลย เพราะว่าโช้คด้านหน้ากับหลังเนี่ยก็คือเป็นโชว่าทั้งเซตเลยนะครับ ด้านหน้าครับล้อจะเป็นขนาด สิบสี่ นิ้ว ด้านหลังจะเป็น สิบสาม นิ้ว เป็นดิสเบรกทั้งทั้งสองล้อ แต่ว่าจะมีแค่ เอ บี เอส ที่บริเวณล้อหน้า เพื่อล้อหลังนั้นสามารถที่จะเบรกแล้วก็ทำให้ล้อสไลด์ได้ตามสไตล์ของรถแบบนี้นะครับ ยางให้มาดีมากนะครับ ยางเป็นมิชลินนะครับ Anakee ตัว Street นะครับ ทั้งหน้าแล้วก็หลัง ซึ่งตัวดอกนั้นก็คือเป็นดอก on off สามารถที่จะใช้ขี่ทางดำก็ได้ หรือว่าจะใช้ขี่แบบเอาไปลุยๆก็ได้นะครับ ถือว่าเมื่อกี้นี้ไปเทโค้งมาเห็นได้ชัดเจนครับว่า เทจนกระทั่งตัวของพักเท้าเนี่ยติดพื้นแล้ว รถยังไม่มีอาการเป๋ไปเป๋มาเลยนะครับพูดง่ายๆคือช่วงล่างดี ยางดีนะครับ แล้วก็ตัวของระบบเบรกก็ถือว่าดีด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ที่เราอยู่ด้านหน้าทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เราเรียกว่าเป็น Aprilia SRGT สองร้อย Sport นะครับ จะเห็นได้ว่ามี สาม สีตามที่พูดตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับ ก็เป็นสีที่เรียกว่าเป็นสีเอกลักษณ์ของเขาเลยก็คือสีแดง สีเหลือง แล้วก็สีเทานะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นเครื่องยนต์ของตัว Aprilia ที่มีการใส่ในเรื่องของระบบตัว i-Get มาให้นะครับ ผ่านมาตรฐาน Euro ไฟว์ พูดง่ายๆก็คือว่าค่าไอเสียนะครับสามารถที่จะขี่ไปไหนก็ได้ ไม่ทำลายมลภาวะของประเทศไทยอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็อัตราเร่งของเครื่องถือว่าโอเคเลยนะครับ ให้กำลังที่ดีนะครับ ระยะสั้นๆกด เจ็ดแปดสิบ เนี่ยมาแล้วนะครับ พอมาเสร็จปั๊บเบรกหยุดปั๊บเติมคันเร่งปั๊บเฮ้ยมันมาเลย มันไม่รอรอบนะครับ ฉะนั้นถือว่าถ้าเกิดว่าเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยผมว่ามันโอเคเลย เครื่องยนต์นะครับเป็นแบบสูบเดียวครับ สี่ จังหวะครับ มาพร้อมในเรื่องของตัว Start Stop นะครับ กับพิกัดของ ซี ซี คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ซี ซี ครับ มีกำลังสูงสุดอยู่ที่ สิบสาม กิโลวัตต์ที่ แปดพันห้าร้อย รอบนะครับ แล้วก็แรงบิดนั้นมีมาให้ถึง สิบหกจุดห้า นิวตันที่ เจ็ดพัน รอบครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำครับ แล้วก็ใช้ในเรื่องของการฉีดน้ำมันแบบหัวฉีดนะครับสำหรับความจุถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ให้มาถึง เก้า ลิตรครับ ก็เรียกว่าเดินทางได้สบายๆเลย กับน้ำหนักตัวรถครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด กิโลเท่านั้นเอง ที่สำคัญที่ผมชอบอีกอย่างนึงคือว่าตัวของพักเท้าหลังสำหรับคนซ้อนนะครับ ให้มาค่อนข้างจะใหญ่มาก แล้วก็พับเก็บเนี่ยเรียบเลยนะครับ ดูสวยนะครับ ตามสไตล์ของการออกแบบแบบอิตาเลียนดีไซน์อยู่แล้วนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเห็นได้ว่ามีในเรื่องของตัวกันดีดนะครับ ทั้งด้านในแล้วก็ด้านด้านหน้าด้านนอกด้วยนะครับ สามารถที่จะติดป้ายทะเบียนได้ที่บริเวณกันดีดด้านล่างนะครับ ก็ออกแบบมาเป็นสไตล์ของ adventure นิดๆหน่อยๆนะครับ โดยรวมนะครับรถคันนี้ถือว่าเป็นรถที่โอเคมากนะครับสำหรับผมถ้าคุณเป็นแฟนคลับของ Aprilia และคุณอยากจะได้รถที่เอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ต้องเอาตัว Aprilia Sport มาขี่ คุณเอาเจ้า Aprilia เนี่ยไปจอดตามไฟแดงยังไงก็ตามครับหล่อแน่นอน เพราะว่ารูปทรงมันไม่ใช่รถแบบ ที่เราเคยเห็นกัน มันคือรถสไตล์ของอิตาลีอย่างแท้จริงนะครับผม และสำหรับเรื่องเรื่องของราคานะครับ ตัวนี้ สาม คันนี้เป็นตัวท็อปครับ เราเรียกชื่อรุ่นว่าเป็น Aprilia SRGT สองร้อย มีคำว่า Sport ซึ่งแน่นอนพอมันมีคำว่า Sport ปั๊บ มันก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมอีก เช่นในเรื่องของสี เรื่องของสติ๊กเกอร์ต่างๆนานานะครับ พูดง่ายๆคือว่าเป็นดีไซน์ที่บอกให้ว่ามันคือตัวแพงนั่นเองนะครับ ราคาของเขาคือ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็ถือว่าราคาอยู่ในเกณฑ์ของรถที่เป็นรถแบบสไตล์แบบ ฝรั่งเมืองนอกนะครับ ส่วนตัวที่เรียกว่าเป็นตัว standard ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันเก้าร้อย ก็คือนู่นเลยอยู่ตรงนู้นเลยนะครับ ก็จะมีที่เป็นสีเทาเข้มกับสีดำนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าในเรื่องของรถก็จะแบบว่าโล้นๆหน่อย เพราะว่าจะไม่มีในเรื่องของออปชันในเรื่องของสติ๊กกงสติ๊กเกอร์หรือว่าสีก็จะเป็นสีสไตล์ของรถทั่วๆไปนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณชอบก็สามารถที่จะซื้อได้ ต้องบอกงี้นะครับว่าในเรื่องของโปรโมชั่นนั้นเขาให้มาก็คือมีในเรื่องของตัวฟรีพรบประกันรถหายด้วยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าจ่ายหนเดียวจบนะครับกับ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันเก้าร้อย และ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าสนใจนะครับสำหรับเจ้า Aprilia SRGT สองร้อย แล้วก็ SRGT สองร้อย ตัวสปอร์ตก็สามารถที่ติดต่อได้ที่ศูนย์บริการของ Aprilia นะครับหรือว่าจริงๆแล้วก็จะมีในเรื่องของศูนย์บริการของทางเวสป้าก็อาจจะเอาเจ้า Aprilia ไปนำเข้าไปขายได้ เพราะเนื่องจากว่าเป็นเครือเดียวกันนะครับจากทางบริษัทเวสปีอาริโอประเทศไทยนะครับ เอาละเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมนะครับรถดีๆแบบนี้นะครับ ขี่ได้ทุกวันขี่จะลุยก็ได้ ขี่จะแรงก็ได้กับเจ้า Aprilia SRGT สองร้อย ครับ วันนี้ผมลาไปก่อนครับพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ
I got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 No filter, I got no filter.